ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อคือความชัดเจนของหลักฐาน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี บัดนี้ความเชื่อเป็นเครื่องยืนยัน การยืนยันโฉนดของสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งที่เรามองไม่เห็น ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี พี่น้องขา คำจำกัดความของความเชื่อข้างบน หมายความอย่างง่ายๆว่า ความเชื่อเป็นความชัดเจนของหลักฐาน คุณมั่นใจว่าบางสิ่งที่คุณหวังนั้นเป็นจริง แม้ว่าจะมองไม่เห็นในมิติทางกายภาพก็ตาม ความเชื่อคือสสาร เป็นหลักฐานของความเป็นจริงที่มองไม่เห็น หลักฐานเป็นเครื่องพิสูจน์ของบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าความเชื่อเป็นหลักฐาน ก็แสดงว่ามันเป็นตัวแทนของบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนกันเมื่อคุณเป็นเจ้าของทรัพย์สิน โฉนดที่ดินนั้นเป็นหลักฐานของคุณ เป็นความชัดเจนของหลักฐานว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของคุณ เมื่อสิทธิในทรัพย์สินของคุณถูกโต้แย้ง คุณก็เพียงแค่แสดงหลักฐาน นั่นคือโฉนดที่ดิน พี่น้องคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้ามารพยายามตั้งคำถามถึงสิทธิ์ของคุณในพระพร สิทธิพิเศษ และมรดกในพระคริสต์ ก็จงให้แสดงหลักฐานของคุณ ซึ่งก็คือพระคำของพระเจ้า จงเป่าประกาศด้วยความมั่นใจในสิ่งที่พระคำตรัสเกี่ยวกับคุณ ยกตัวอย่างพระคำของพระเจ้าที่คุณสามารถนำเสนอ เพื่อเป็นหลักฐานสำหรับสุขภาพของคุณในพระเจ้านะคะ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบเอ็ด เปิดเผยว่า และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาป แต่พระวิญญาณคือให้แก่มัน คือให้ชีวิต เนื่องจากความชอบธรรม ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตาย สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะให้ชีวิตแก่ร่างกายซึ่งต้องตายของพวกท่าน โดยพระวิญญาณของพระองค์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน และในพระธรรมสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สอง เปิดเผยแก่เราว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าปรารถนาเหนือสิ่งอื่นใด ที่ท่านจะเจริญรุ่งเรือง และมีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์ เหมือนกับที่จิตใจของท่านเจริญรุ่งเรือง พี่น้องคะ ในการกล่าวยืนยันข้อพระคำเหล่านี้ คุณกำลังใช้หลักฐานของคุณให้เกิดผล ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเชื่อในพระคำของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ฉันยึดชีวิตของฉันไว้ที่พระคำของพระเจ้า และฉันปฏิเสธที่จะถูกพัดไปด้วยลมหรือสถานการณ์ที่ตรงกันข้าม เพราะว่าความเชื่อของฉันคือโฉนดของความเป็นจริงที่มองไม่เห็น ฉันเดินในความสว่างแห่งมรดกของฉันในพระคริสต์ ในฤทธิ์อำนาจและพระคุณ ด้วยการดำเนินชีวิตในสุขภาพของพระเจ้า และความเจริญรุ่งเรืองเหนือธรรมชาติ ฉันได้รับชัยชนะตลอดไป เพราะว่าฉันดำเนินชีวิตอยู่ในพระคำและโดยพระคำ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้หนุนใจแก่เราว่า เรามีโฉนดที่ดินที่เป็นหลักฐานในชีวิตของเราแล้ว นั่นคือพระคำของพระเจ้า พี่น้องคะ หากวันนี้มารซาตานพยายามตั้งคำถามถึงสิทธิ์ของคุณในพระพร สิทธิพิเศษและมรดกในพระคริสต์จงแสดงหลักฐานของคุณโดยพระคำของพระเจ้า และเป่าประกาศพระคำของพระเจ้าต่อสถานการณ์นั้น ยืนยันถึงความบริบูรณ์ของคุณในพระคริสต์แล้วมารจะหนีไปจากท่าน และทำให้สถานการณ์ของคุณยังคงเป็นความมั่นคง เจริญรุ่งเรืองต่อไป ผ่านถ้อยคำแห่งความเชื่อของคุณนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์